นี่ครับทุกคน ขาหมูของเฮาครับ ขาหมูไทยแลนด์ครับ น้ำส้มสายชูหดเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ลูบลูบถูถูลูบไหลลูบไหลอันนั้นนั่นนั่นนั่นลูบลูบถูถูสวมสวมเข้าไปครับแน่ขาหมูไทยแลนด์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 ถูถูคัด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 ถูถูเข้าไปเนี่ยครับ <laughs> สวัสดีครับป้านะครับครัวเมืองรถม้าครับผมทุกคน วันนี้วันหยุดโอ้โหง่อมเงียบเหงาจอยวอย เดี๋ยวเราไปเนี่ยเมนูนี่ดูครับ ไปซื้อขาหมูมาขานะครับ เดี๋ยวมาเนี่ยขาหมูไทยแลนด์ ขาหมูพิชัย <laughs> แล้วก็ซื้อกระดูกมาให้เจ้านายนะครับ นี่นอนอยู่นี่นี่ ขาหมูสันติสุขไทยแลนด์พิชัยนั่นแน่ๆกับกระดูกซุป <laughs> ไปครับทุกคน ตั้งหม้อรอแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ครับทุกคน เครื่องเขาครับ หากผักชีครับ เครื่องต้มตุ๋นอะไรยำหัวครับ มีอบเชยนะครับ แกนกระวานอยู่ในนี้เม็ดพริกไทยครับ แล้วก็หอมขาวหอมแดงครับ สมุนไพรไทยเขาเนี่ยครับ จ้งลงไปในหม้อขางเขาเลยนี่ครับ แล้วก็รอมันเดือดครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาขาหมูกับกระดูกซุปของเจ้านายเขามาใส่ครับผม ขาหมูสันติสุขพิชัยแน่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 เดี๋ยวมาดูกันครับทุกคน นี่ครับทุกคน ใส่เกลือลงไปนะครับนี่เพิ่มรสชาติของอาหารด้วยเกลือเม็ด นี่ครับ อือหืออันนี้ผมใจเป็นขาหน้านะครับเพื่อนๆขาหมูขาหน้าครับ แล้วก็อันนี้ของเจ้านายครับ นอนเฝ้าอยู่นี่นี่ขอนี้ฮะ นอนสบายใจอยู่เนี่ย นี่ครับเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดครับเพื่อนๆแล้วก็ไปเอานี่มาใส่ครับ มาทุกคน เริ่มเดือดแล้วครับ ใส่ไปเลย นะ อันนี้ของคนกระดูกกับของหมา <laughs> ต้มไปด้วยกันนะครับ นะ นี่ครับ ต้มไปนี่แล้วครับทุกคน ปิดฝาไปเลย นะ ต้มไปนี่ครับ ชั่วโมงนึงครับ อือหือ ดูหม้อเขากันครับทุกคน นี่ ขาหมูอยู่ในนี่ นี่ครับ อันนี้กระดูกซุปครับ <laughs> ต้มไปเนี่ยครับ ถ้าไฟอ่อนเนี่ยเขาก็เติมไฟครับเพื่อนๆ นี่ครับ ระหว่างรอ <laughs> เริ่มหวานแล้วเพื่อนๆ ชมพู่ที่บ้านครับ อืม เดี๋ยวเสาะหางมดแดงก่อนมีเหรอ <laughs> ไปครับทุกคน น่าจะได้ตีแล้วครับ เปิดหม้อก่อน ดูโอ้ ขาหมูเขาครับ เดี๋ยวไปตากแดดไปสัก ครึ่งชั่วโมงครับ นี่ ได้ตีแล้วครับ มือบริสันนะมือบริสันนะตกโบ๊ะแล้วก็ได้กินเลยนะ <laughs> นี่ครับ ขาหมูเขาครับ เดี๋ยวไปตากแดดครับแดดก็บ่ออก <laughs> ส่วนนี้ครับ นอนเฝ้าอยู่นี่นี่ <laughs> ไปตากแดดกันเลย แดดก็บ่ค่อยออกครับเพื่อนๆวันนี้ ตากไว้หลังบ้านนะครับ ขาหมูพี่ใจครับ นี่ ตรงนี้คือ โดนแดดตลอดทั้งวันครับตากไว้นี่นะครับทุกคน เอ้ยบ่ใช่ของคิง <laughs> ของคิงอยู่ในหม้อพุ่น ตากไว้นี่ครับทุกคน ตากไว้สักชั่วโมงก็ได้ครับเกินชั่วโมงก็ได้ครับ นี่ครับทุกคน ทำนี่ก็ แตงมันครับ แตงหนังมันครับ นี่ครับ ถูๆไปเลยครับโรยเกลือครับ ถูให้ทั่วๆครับ นี่ครับน้ำส้มสายชูครับ ลูบๆไปเลยครับ ลูบๆไป มือเนี่ยครับกินคนเดียวทำให้ครับเพื่อนๆอันนี้กินเองนะครับ แล้วก็ บังครับ บังจักหน่อย ไปครับไปโอบกันเลยเพื่อนๆ นี่ครับใจไฟอ่อนไว้ก่อนเลยครับ ไฟร้อยหกสิบครับตั้งไว้สิบห้านาทีครับผม แบบนี้ปล่อยเลยครับรออย่างเดียวครับผม นี่ครับทุกคนรอบที่หนึ่งครับ ประมาณนี้ครับต่อไปเขาจะใจไฟแห้งแล้วนะครับตะกี้ใจไฟอ่อนครับเพื่อนๆไป เหมือนเดิมครับเข้าไป ไปสองร้อยเลยครับ อ่า รออย่างเดียวเขียวลูกปอก ไปดูกันนะครับ อือหือ เริ่มกรอบเริ่มกรอบ อ่า นี่ครับทุกคนขาหมูไทยแลนด์ของเราไป เดี๋ยวไปให้แฟนผมไปจัดจานครับ ผมหน้าที่ทำก็กินครับ <laughs> เดี๋ยว นี่ครับทุกคนดูกะ มืด สลัดครับโอ้โห นี่ขาหมูครับ ไปเจ้านาย แถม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  อันนี้ก็คือกระดูกของ ไอ้ขอบ มาครับก่อน ครับก่อน ครับนะครับ ข้างโดน แหม แต้ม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  ไปแล้วครับ ไปละตีประจำของมัน นี่ครับทุกคน แน่น่ากินก็ครับขาหมูไทยแลนด์ครับลำปางสันติสุขพี่ชัย แล้วก็นี่ครับสลัดของเขาครับ ดูครับผักสดๆครับมี หน่อยนี่ตัวเองมะเขือส้มครับ นะ ไปกินกันเลยครับขาหมูพี่ชัยไทยแลนด์ไปครับ นี่ครับทุกคนขาหมูไทยแลนด์ นี่ดูดูทุกคนดูเพื่อนๆดูครับ น่ากินเนาะ ขาหมูไทยก็ต้อง เล่นของไทยครับ <laughs> ของเปิดขาหมูเยอรมันของเขาขาหมูไทยแลนด์ครับนี่ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเปิดต่อมรับรสของขาหมูของเขาครับ ผมจะจิ้มลงไปแล้วนะเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวหนังมันครับ กรอบมากเพื่อนๆ ขอบอกว่ากรอบมาก กำเด้อ ที่ลืมตอนเนี้ยลืมหั่นขวางกำดีๆเนาะ นั่น นี่หนังมันครับเพื่อนๆ มา ครับ มีน้ำสลัดแล้วก็นี่ครับ น้ำจิ้มสามรสครับ แล้วก็ มันฝรั่ง อืม สดชื่นหายร้อนเลยครับ อืม ลำแต่นะ นี่ครับทุกคน เมนูนี่ครับ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ไล่ กินกับน้ำสาเข้ากันขนาดนะครับ วันนี้ยาวแน่นอนคืนนี้ครับกับเมนูนี้ครับ ขาหมูพี่ชัยไทยแลนด์ครับผม จะได้ก็ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับเมนูนี้ครับแล้วปะกันใหม่ที่ต่อไปครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไหนพูดสิ
ลำเต้นนะ
บรรยากาศอาหารมื้อเย็นของเขาครับวันนี้กินกับครอบครัวครับผม พ่อตาแม่ยายแล้วก็แฟนครับเด็กๆอยู่ในห้องครับ เมนูเย็นของเขาครับขาหมูสันติสุขพี่ชัยลำปางไทยแลนด์โอ้โหจื่อยาวขนาดนัก <laughs> วันนี้ครับ
อีกะเหมาะขนาดลำเต้นนะ
หม้อกระดาษไม่ใช่ของเรา <laughs> เราเนี่ยครับ
<laughs> ลำเต้นนะ
อ่าช่องอะไร
ช่องฝากติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ช่องครัวเมืองรถม้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ลูกสาวครับตัวโตแล้วลูก
สวัสดี
<laughs> กี่ขวบแล้ว